กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องครับผมครับ แสวงโชคด้วยเราก็ต้องทำการทำงานทำมาหากินเหมือนกันทุกคนครับผมครับเนาะ ผม สัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม คลิปนี้อยากจะทำให้แบบเร็วๆนิดนึงนะฮะ <laughs> ร่างกายไม่ค่อยสุขภาพ <laughs> เป็นหวัดต้องขออภัยครับผม สูตรนี้เข้ายาวนานต่อเนื่องนะครับ ไปเลยครับ ไปกันเลยครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมผมสัญญาไก่ย่างของสุกรเพชรบูรณ์ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับเนาะสูตรใช้หลักหมื่นคูณสามบวกห้าบวกหนึ่งนะครับ ไปกันเลยนะครับยาวๆเร็วๆ เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เลขที่ออก สอง สอง เจ็ดนะครับก็เข้าที่เลขสองแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับหลักหมื่นแปด คูณสามคงที่ แปด สาม ยี่สิบสี่ใส่เลขสี่บวกห้า สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ งวดต่อมาเลขที่ออก สี่ศูนย์สามนะครับก็เข้าที่เลขสี่นะครับ กับเลขศูนย์นะครับ จน ไม่เจียมน้ำหน้าประสาจน หลักหมื่นคือเลขแปดนะครับแปดคูณสาม เท่ากับยี่สิบสี่ใส่เลขสี่นะครับ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์งวดต่อมาออกเก้าสามแปดนะฮะก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมาเจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเลขที่ออกสี่สี่หกนะครับก็เข้าที่เลขหกนะครับ จนไม่เจียมนั้นน่าประสาจน หลักหมื่นคือเลขศูนย์ ศูนย์คูณสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกงวดต่อมาเลขที่ออกศูนย์เก้าห้านะครับก็เข้าที่ เลขศูนย์กับเลขห้านะครับ ลับไปไรเดือนดาว งวดต่อมาหลักหมื่นคือเลขห้า ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าใส่เลขห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบใส่เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับงวดต่อมาเลขออกห้าหกเจ็ดก็เข้าที่เลขห้านะครับ คืนนี้ไม่มีดาว งวดต่อมาหลักหมื่นคือเลขสามนะครับสามคูณสามเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ ใส่เลขสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับงวดต่อมาเลขออกเก้าหกเจ็ดก็เข้าที่เลขเก้านะครับ สูตรเด่นบนนะครับ จะเอาไว้เทียบไว้ชน เด่นว่าตัวไหน มาเยอะที่สุด งวดที่ผ่านมานะครับ รวมสูตรเนี่ย โต๊ด ก็คืออันดับหนึ่งถึงห้างวดที่ผ่านมานี่จับวินสามตัวแตก ครับผม งวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคมนี้เนี่ย ผมตั้งใจไว้ว่า ผมจะเอาสูตรเด่นบนทั้งหมดเนี่ยไปรวบรวม อันดับหนึ่งถึงห้าเอาเลขแค่ห้าตัวจับวิน บนสองตัวสามตัว ถ้าได้แปดตัวผมวินโต๊ด งวดที่ผ่านมา เข้าโต๊ดนะครับเลขแปดตัวเข้าโต๊ดแต่อันดับหนึ่งถึงห้าเนี่ย เอ้ยเจ็ด เฮ้ย จำไม่ได้แล้วผมความจำสั้นขออภัยครับสรุปก็คือ วินสามตัวแตก ครับผม เอ่อไปกันต่อครับผมงวดต่อมาหลักหมื่นก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสามเท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า งวดต่อมาเลขออกสามห้าแปดก็เข้าที่เอ้ยสองห้าแปดก็เข้าที่เลขแปดครับผม งวดต่อมา หลักหมื่นคือเลขสี่นะฮะ งวดต่อมาคือเลขสี่ สี่คูณสามเท่ากับสิบสองใส่เลขสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดงวดต่อมาเลขออก สองแปดหก ก็เข้าที่เลขสอง แล้วก็เลขแปดนะครับ ขออภัยครับ งวดต่อมาหลักหมื่นคือเลขเจ็ด เจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดเอาหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดงวดต่อมาเลขออกเก้าสามหนึ่ง ก็เข้าที่เลขหนึ่งครับผม งวดต่อมา หลักหมื่นคือเลขหก สาม หกคูณสามเท่ากับสิบแปด ใส่เลขแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวก หนึ่งเท่ากับสี่งวดต่อมาเลขออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ งดงามเท่าไหร่ ก็เข้าที่เลขแปด งวดต่อมาหลักหมื่นคือเลขสี่นะครับสี่บวก สี่ บวกสามเท่ากับสิบสองใส่เลขสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดงวดต่อมาเลขออก เก้าเก้าเจ็ดนะฮะ ก็เข้าที่เลขเจ็ด ครับผม งวดต่อมาหลักหมื่นคือเลขเก้า เก้าคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดใส่เลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สิบสอง ใส่เลขสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม งวดต่อมาเลขออก แปดศูนย์สามก็เข้าที่ เลขสามนะครับก็เข้าที่เลขสาม ก็จะมาหลักหมื่นคือเลขสี่นะฮะ สี่คูณสามเท่ากับสิบสองใส่เลขสอง สองบวกห้าเท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดงวดต่อมา เลขที่ออกก็คือแปดเก้าสามก็เข้าที่เลขแปดนะฮะ ก็เข้าที่เลขแปดครับผม ครับ มาดูงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับ สามคูณสามเท่ากับเก้า เก้า บวกห้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับ รอผลนะครับ สิบหก ตุลานะฮะ ชนสูตรเด่นบนอีกสูตรนะฮะ ก็คือสี่ กับห้านะครับ ชนแล้วนะครับ สูตรนี้ชนสองตัวนะฮะ
ไม่กินหน้ามามองผมเลย หันมามองสักหน่อยนะดีไหม หันมาสักหน่อยดีไหม พี่สารวัตร
ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับ จะรักก็ไม่ว่าหรือว่าจะชังก็ไม่รังเกียจนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ช่องสัญญาไก่ย่างครับผมครับ ก็มีแนวทางหวยรัฐบาล นะฮะแล้วก็ พี่น้องหลายๆท่านนะที่สนใจการ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะฮะ อ้อยคั้นน้ำเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ย ปีหนึ่ง ถ้าคั้นน้ำขายเองเนี่ยจะมีผลผลิตไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทต่อปีนะฮะ สามแสน บาทที่ว่าเนี่ยยังไม่หักต้นทุนแต่ผมคิดว่านะฮะถ้าเราทำดีๆบำรุงดีๆ <coughs> อาจจะได้เยอะกว่านั้น อย่างผมนี่มีแนวคิด คั้นน้ำขายเอง ทำเองขายเองคือเราเพิ่มมูลค่าได้เยอะมาก นะฮะ ขนาดคนที่รับอ้อย คั้นน้ำไปคั้นขายเองนะฮะ เขายังได้เดือนนึงอ่ะ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท แต่ก็ต้องมีที่ขาย ใช่ครับมันก็ต้องมีที่ขายขายของเราก็ต้องเลือกไปขายตรงที่มีคนเยอะๆกำไรวันละพันเนี่ย พี่น้องคอยติดตามนะครับ ผมทำได้ ครับพี่น้องก็ต้องทำได้ครับพี่น้องที่สนใจนะครับเอากราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับผม